Great Wall Motor บี วาย ดี นะครับ Neta V นะครับแล้วก็อีกหลายค่ายที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยและได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการทำให้การลงทุนจากจีนทยอยแห่เข้ามายังประเทศไทยครับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศอื่นกำลังประสบปัญหาแต่ประเทศไทยอยู่ลักษณะตรงข้ามกันนะถึงแม้ว่าการส่งออกจะน้อยลงแต่เศรษฐกิจไทยนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนี่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็น ที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะเพราะหลายประเทศกำลังวุ่นวายทั้งเรื่องสงครามและก็การจลาจล เอาสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะครับปรากฏว่าน้ำมันพุ่งสูงในรอบสามเดือนหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำขยับลงฮะในประเทศไทยราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นสองวันติดต่อกันแล้วนะครับราคาน้ำมันแตะระดับสูงสุดในรอบสามเดือนนะครับจากอุปทานตึงตัวอุปสงค์เบนซินในสหรัฐอเมริกาและความหวังจีนกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนวอลล์สตรีท ปิดบวกและทองคำขยับลงนักลงทุนเฝ้ารอผลการประชุมเฟด ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาไม่รู้โดรนนะฮะไปถล่มมอสโกย้ำไม่หนุนยูเครนโจมตีในแผ่นดินของรัสเซีย ทำเนียบขาวยืนกรานว่าพวกเขาไม่สนับสนุนยูเครนลงมือโจมตีภายในแผ่นดินของรัสเซีย หลังก่อนหน้านี้ในวันจันทร์โดรนสองลำของยูเครนบุกโจมตีก่อความเสียหายแก่อาคารหลายหลังในกรุงมอสโกเหตุการณ์สร้างความเดือดดาลนะครับแก่ทาง รัสเซียที่ประกาศว่าจะดำเนินการในการแก้แค้น ในขณะที่เกาหลีเหนือก็รัวยิงขีปนาวุธอีก สองลูกนะครับหลังเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเข้าเทียบท่าในเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวสองลูกลงทะเล นอกชายฝั่งตะวันออกของประเทศในช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของเจ้าที่เกาหลีใต้ไม่กี่ชั่วโมงหลังเรือดำน้ำ พลังนิวเคลียร์อีกลำของสหรัฐอเมริกาเดินทางถึงฐานทัพเรือแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ นะครับในขณะที่สงครามยูเครนเป็นชาติที่มีระเบิดมากที่สุดในโลก คาดใช้เวลากู้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ปี ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน เปลี่ยนเป็น ยูเครนกลายเป็นชาติที่มีระเบิดมากที่สุดในโลกคาดว่าอาจจะใช้เวลาถึงห้าร้อยขอไปฮะเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดปี สำหรับการเก็บกู้เคลียร์กับระเบิดที่ไม่ทำงานนะครับที่ กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Post นะครับขอไปฮะ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Washington Post อ้างอิงจากข้อมูลของทางการและกลุ่มกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อสิทธิมนุษยชนและองค์กรไม่แสวงหาผล กำไร นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็เอาด้วยพร้อมช่วย ไต้หวันหากถูกจีนยกพลรุกราน การรุกรานไต้หวันของจีนมีความเป็นไปได้ว่าจะกระตุ้นให้ญี่ปุ่นเข้าช่วยเกาะแห่งนี้ จากความเห็นของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของแดนประดิบเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเซเลนสกี้ก็วอน ยู เอ็น นะครับกดดันห้าชาติเลิกแบนการนำธัญพืชของยูเครนโอดทำแบบนี้ไม่สมเป็นยุโรป ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนให้สหภาพยุโรปรับรองว่าคำสั่งแบนนำเข้าธัญพืชยูเครนโดย ห้า ชาติยุโรปตะวันออกจะถูกยกเลิกภายในกำหนดเส้นตาย สิบห้า กันยายน พร้อมย้ำว่านโยบายดังกล่าวเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และไม่สมกับความเป็นยุโรปเลยนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินบังคับใช้กฎหมายห้ามชาวรัสเซีย ทำการแปลงเพศ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียลงนามบังคับใช้กฎหมายห้ามประชาชนแปลงเพศ นะครับกำเนิดของตนเองไม่ว่าจะทางกฎหมายหรือทางการแพทย์อีกหนึ่งการเคลื่อนไหวของการบั่นทอนสิทธิมนุษยชนนะซึ่งทางฝั่งตะวันตกนั้นทำการโจมตีรัสเซีย นะครับในขณะที่นักท่องเที่ยวก็โพสต์สับสิงคโปร์นะครับครวญเจอแต่ประสบการณ์ที่แย่ บล็อกเกอร์และนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกรายหนึ่งแชร์คลิปวิดีโอออกเดินทางเยือนสิงคโปร์เมื่อไม่นานที่ผ่านมา กล้ำครวญว่าเป็นทริปที่แย่อ้างถึงการปฏิบัติที่เธอได้รับและทุกอย่าง แพงไปหมด ถึงขั้นนะขนานนามเป็นว่าเป็นลาสเวกัสแห่งเอเชียเลยทีเดียวฮะกับแพงหูฉี่ ในขณะที่ พ่อครัวของบ้านบารักโอบามาถูกพบกลายเป็นศพอยู่ในทะเลสาบ พ่อครัวประจำบ้านของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งหายตัวไปขณะเล่น แพดดิเพิร์ดนะครับถูกพบกลายเป็นศพจมอยู่ในทะเลสาบบนเกาะ นะครับมาทัสวินยาร์ดในรัฐเมสซาชูเซตส์ เจ้าที่กู้ภัยระดมค้นหาร่างของเขาซึ่งวัย สี่สิบห้า ปี นานถึง สอง วันหลังจากที่ผู้พบเห็นว่าเขาจมน้ำหายไปในมหาสมุทรนะฮะในทะเลสาบ กับบ้านใกล้ๆกับบ้านครอบครัวโอบามาระหว่างกำลังเล่น แพดเพิร์ดบอร์ดนะครับ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาได้ให้ถ้อยคำว่า แคมป์เบลนะครับเคยเป็นพ่อครัวประจำทำเนียบขาวและได้ติดตามมาทำงานในเชฟ ให้กับบารักโอบามาหลังจากอดีตประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งจนครบสองสมัยเมื่อปี สองพันสิบหก และปรากฏว่าเล่นบอร์ดแล้วก็เสียชีวิต ในขณะที่ Wall Street Journal นะครับ บอกว่าเม็ดเงินหยวน หนีจากโลกตะวันตกหลังปักกิ่งวอชิงตันตึงเครียดหนักหันไปทุ่มลงทุนที่อื่น อินโดนีเซียได้อานิสงส์แร่ นิกเกิลรับไปเต็มๆส่วนไทยรับทรัพย์จากการลงทุนค่ายรถยนต์จีนชื่อดัง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ายุคความรุ่งเรืองได้จบลงแล้วหลังจากเม็ดเงินลงทุนจากจีนแห่หนีออกจากโลกตะวันตกท่ามกลางความตึงเครียดอย่างหนักระหว่างปักกิ่งกับวอชิงตัน บริษัทจีนต่างหันไปทุ่มการลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอินโดนีเซีย ที่มีแร่นิกเกิลที่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ได้ไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดรวมถึงตะวันออกกลางและอเมริกาใต้ด้วยนะครับหวังว่าปักกิ่งต้องการจะผนึกความเป็นพันธมิตรและการเข้าถึงทรัพยากรสำคัญส่วนไทยได้รับทรัพย์จากผู้ผลิต รถยนต์ค่ายจีนชื่อดังฮะ ซึ่งเป็น Great Wall Motor แล้วก็ บี วาย ดี ฮะไปลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับ ในฝั่งสหภาพยุโรปเล่นสงครามพลังงานจากเดิมเล่นสงครามทางการค้านะครับทำให้ตอนนี้ราคาพลังงานจึงพุ่งสูงขึ้น ในประเทศไทยราคาพลังงานนะฮะโดยเฉพาะน้ำมันเบนซินพุ่งสูงขึ้นถึงสองวันติดต่อกันแล้วและมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในฝั่งสหภาพยุโรปสงครามในยูเครนตอนนี้ทิ้งระเบิดเต็มกระจัดกระจายเต็มไปหมดเจ็ดร้อยกว่าปีนู่นนะจะสามารถกำจัด ระเบิดทั้งหมดที่ฝังอยู่ในฝั่งของยูเครน ในขณะที่เซเลนสกี้ก็กำลังเผชิญกับธัญพืชที่ใช้ในการส่งออกนะครับซึ่งเป็นเสบียงสำคัญเพื่อจะเป็นทุนในการทำสงครามซึ่งห้าประเทศตอนนี้กีดกันธัญพืชของฝั่งของยูเครนแต่อย่างไรก็ตามวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของยูเครนยังคงรุก นะครับยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่สหรัฐอเมริกาปฏิเสธนะครับโดรนที่เข้าไปทำการโจมตีรัสเซียล่าสุดนั้นอ้างว่าไม่ใช่เป็นของสหรัฐอเมริกาและย้ำว่าไม่ให้ยูเครนนั้นเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่ของรัสเซีย ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจเรื่องของธุรกิจ ตอนนี้เรื่องของธุรกิจเป็นปัจจัยสำคัญแหละ ตอนนี้เงินลงทุนต่างๆนะครับในฝั่งสหภาพยุโรปจีนกำลังทยอยถอนออกมาไปลงทุนในแอฟริกาลงทุนในเอเชีย นะครับ สาเหตุหลักๆเพราะว่าสหรัฐอเมริกาใช้หลักการกีดกันทางการค้านะครับพอการเกิดการกีดกันทางการค้าค้านะฮะแล้วก็ไปบล็อก เงินของทางฝั่งจีนทำให้ตอนนี้จีนรัสเซียนะฮะประเทศฝั่ง เอเชีย รวมทั้งแอฟริกา ใช้เงินสกุลของตัวเองในการค้าขายกันเอง ซึ่งส่งผลทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นก็ประสบปัญหามากขึ้นจนเป็นที่มาของอัตราเงินเฟ้อ ที่กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนับสิบครั้งนะฮะมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นอีก นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเผชิญกับปัญหาส่วนไทย นะครับจากนโยบายแก้ไขปัญหาพลังงาน ที่นำรถไฟฟ้าเข้ามาโดยมีเงื่อนไขและข้อตกลงที่จะไม่เก็บภาษีนะครับนำเข้า เก็บภาษี แวต นะแล้วก็มีการอุดหนุนการขายรถไฟฟ้าในประเทศไทยโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมาสร้างโรงงานในประเทศไทยตอนนี้ก็มีทั้ง Great Wall Motor บี วาย ดี นะครับ Neta V นะครับแล้วก็อีกหลายค่าย ที่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยและได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการทำให้การลงทุนจากจีนทยอยแห่เข้ามายังประเทศไทยครับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศอื่นกำลังประสบปัญหาแต่ประเทศไทยอยู่ลักษณะตรงข้ามกันนะถึงแม้ว่าการส่งออกจะน้อยลงแต่เศรษฐกิจไทยนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น